ค่ะสวัสดีค่ะ เนื่องจากมีคนถามเข้ามาเยอะนะคะ ว่าผิวปลูกต้นไม้ยังไงใส่กระถางยังไงถึงได้งาม ผิวจะมา ให้ข้อเสนอนิดนึง แนะนิดนึงนะคะ พอดีว่าต้นนี้มันกำลังเหมาะพอดีเลย เพิ่งเอาลงไปได้เดือนหนึ่ง อันนี้เป็นเข่งนะคะ เข่งตาจะมีรูห่างก็ใช้ กระดาษรองนิดนึงแล้วเอาดินใส่เข้าไปใส่ต้นเข้าไปนี่ใส่ประมาณ6นะคะ จะได้พุ่มไว ถ้าใครมีต้นน้อยก็ใส่น้อย แต่ว่ามันก็จะได้พุ่มช้านะคะ ดูแลไปตามปกติค่ะ2 เดือนผ่านไป เขาก็จะได้เต็มพุ่มประมาณนี้ พอได้เต็มพุ่มแล้วทำยังไงถึงจะเป็นพุ่มสวยอย่างนี้ได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน การดูแลให้ได้พุ่มสวยแข็งแรงอยู่ตลอด นอกจากเราจะให้น้ำให้ปุ๋ยไปตามปกติแล้วนะคะ ผิวก็จะคอยแต่งยอด จะคอยมาเด็ดยอดค่ะ เนี่ยค่ะจะสังเกตว่า แต่ละกิ่งของผิวเนี่ยคือโดนเด็ดไปแล้วทั้งหมดนะคะ เนี่ย จะไม่ยอมให้เขาออกดอกค่ะ พอเขานั่นขึ้นมาหน่อยก็ เด็ด วิธีการเด็ดของผิวก็คือเนี่ยค่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างทำให้ดูนะคะ แค่สะกิดนิดเดียวค่ะ เนี่ย เอาออกมาประมาณนี้ ทุกยอดเลยค่ะ ทุกยอดอย่างตัวนี้กาเลซี่ปลูกด้วยกัน ผิวก็จะสะกิดทุกยอดเลย นะคะ กันไม่ให้เขามีดอกด้วยนะคะ แล้วกิ่งเขาจะแข็งแรง โดนลมโดนฝนก็จะไม่โยกไม่โยนะคะ เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันพุ่มนี้ คือปลูกไว้ในหน้าบ้านค่ะหน้าบ้าน ซึ่งลมจะแรงแล้วก็ฝนก็จะลงหนัก เนี่ยค่ะพอกิ่งนี้ขึ้นมาหน่อยยอดขึ้นมาหน่อยก็เด็ดนี้นะคะ แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยไปปกติ ค่ะสังเกตเนี่ยไม่มียอด เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นพุ่มอย่างนี้ ลองทำดูนะคะผิวทำทุกสีเลยค่ะ พวกนี้ก็เหมือนกัน เด็ดเหมือนกัน อันนี้เขาแข็งแรงแล้ว เดี๋ยวรอให้เป็นกลมกว่านี้ก่อน ถ้าสงสัยยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ